อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละนิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น ขันธ์ห้าได้แก่รูป คือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์ สัญญา คือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ทาน คือการอบรมจิตให้รู้จักการให้ ให้รู้จักการสละ ศีลคือการอบรมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวง สวรรค์คือผลของจิต ที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรม โทษของกามารมณ์ คือจิตที่ยังรุ่มร้อนแสวงหาเพราะการยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้า อานิสงส์ในการออกบวชคือ ทุกนี้จะดับไป ทุกอื่นจะไม่เกิดขึ้น ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่ท่านรู้จักอกุศล และรากเหง้าของอกุศล กุศลและรากเหง้าของกุศล รู้จักชราและมรณะ เหตุเกิดแห่งชราและมรณะ ความดับของชราและมรณะ ทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะ รู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้สดับว่า ธรรมทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่น เมื่อสดับแล้วย่อมทราบชัดด้วยปัญญา เมื่อทราบชัดด้วยปัญญาแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ว่าเธอได้เสวยเวทนา อย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดีทุกข์ก็ดี ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี เมื่อรู้เวทนาที่เกิด เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของเวทนาเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เป็นนิจ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมปล่อยวาง ย่อมพิจารณาเห็นความสละคืน คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในเวทนา ย่อมพิจารณาเห็นความดับ ผู้มีปัญญาสลัดตนออกจากความลุ่มหลง ความหมกมุ่นในกามคุณห้า ด้วยเห็นว่าการแสวงหาความสุขในช่วงเวลาอันน้อยนั้นคือการข้องเกี่ยวลุ่มหลง ผูกพัน เปรียบดังปลาติดเบ็ด ย่อมมีความทุกข์ดิ้นรนอยู่